ขั้นตอนการยืดโคนดัดปลายผมบางเส้นเล็กแถมแห้งเสียเคมีซ้ำซ้อนทำยังไงมาชมกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เราจะทำการตัดแต่งทรงผมนะคะ เอาผมเสียออกให้ได้มากที่สุดเลยนะคะ เคสนี้นะคะทำสีผมเองนะคะ ด้วยวิธีการขยี้สีซ้ำๆนะคะ ทุกคนปลายผมเกิดการแห้งเสียอย่างหนักมากๆ แล้วผมลูกค้าเส้นเล็กเบาฟูคือผมแบบนี้จะบอกอะไรให้นะทุกคนทำยากมากๆเลยค่ะ จะต้องมีการบำรุงทุกขั้นตอนเลยนะคะ เมื่อเราตัดผมนะคะที่แห้งเสียออกได้หมดแล้วนะคะ เราก็จะนำลูกค้าไปสระผมด้วยแชมพูดีท็อกล้างสารเคมีของ3บวก หมักทิ้งไว้ที่เตียงสระ 3-5 นาทีจากนั้นนะคะ ใส่ตัวบำรุงทรีทเมนต์นาเมนซี่นะคะทำสปาร้อนที่เตียงสระโดยที่ไม่ต้องล้างทรีทเมนต์ออกนะคะนำลูกค้ามาลงน้ำยายืดดัดได้เลยค่ะ เคสนี้นะคะ ลูกค้าทำสีนะคะ ผ่านการทำสีแบบหลายอย่างมากๆเลย กิ๊กเลือกใช้น้ำยาสูตรแอคต้าทะลุสารเคลือบนะคะ ถุงสีม่วงนะคะ สูตรนี้นะคะค่อนข้างที่จะทำงานไวนะคะ ลงน้ำยาทิ้งไว้ 10-15 นาที เมื่อความยืดหยุ่นได้แล้วนะคะนำลูกค้าไปสระผมด้วยแชมพูดีท็อกนะคะล้างสารเคมีอีกหนึ่งรอบ และทำการนะคะบำรุงเชื่อมพันธะไดซัลไฟด์เอเซนส์ของ3บวก และทรีทเมนต์นาเวนซี่นะคะ ใช้วิธีการทำสปาร้อนที่เตียงสระอีก 10-15 นาที เมื่อทำการบำรุงเสร็จแล้วนะคะ ล้างผมให้สะอาดทำการเป่าแห้งนะคะ จากนั้นก็รีดโคนผมให้ตรง แล้วนำลูกค้ามาม้วนลอนได้เลยค่ะวิธีการม้วนลอนก็ง่ายมากทุกคนเคสนี้เราจะม้วนให้ได้ลอนที่สูงๆนิดนึงนะคะนำไปผมจุ่มน้ำใส่ตัวบำรุงเชื่อมพันธะไดซัลไฟด์โมเดิร์นเพกตัว B นะคะฉีดสเปรย์น้ำนมป้องกันความร้อนหวีให้เรียบดึงให้ตึงม้วนให้ขึ้นเงานะคะ แกนเราใช้อยู่ที่เบอร์ 15 นะคะ แล้วก็เบอร์ 17 ค่ะ ตั้งไฟอยู่ที่นะคะ 120 องศา 8 นาทีนะคะ เราจะตั้งไฟแค่แป๊บเดียวนะคะ เมื่อตั้งไฟเสร็จแล้วนะคะ พักแกนให้เย็นสนิทแล้วใช้วิธีการโกกในแกนได้เลยค่ะ เคสนี้กิ๊กเลือกใช้โกกน้ำนะคะ ฉีดไปให้ทั่วเลยค่ะ ทิ้งเวลาไว้อีก 10-15 นาทีนะคะ ผมบางเส้นเล็กนะคะ ถ้านะคะอยากได้ลอนแน่นๆนะคะ อีกหนึ่งเทคนิคก็คือวิธีการโกกในแกนนะคะ จะทำให้ลอนดูแน่นขึ้นนะคะ เมื่อทำการลงน้ำยาโกกครบเวลานะคะ เราก็จะนำลูกค้าไปสระผมด้วยแชมพูเคราตินของ3บวก และทำสปานะคะ ด้วยทรีทเมนต์เคราตินของ3บวก ล้างผมให้สะอาดนะคะ แล้วทำการเป่าให้แห้งสนิทได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนการเอาแกนออกนะคะ เรามาดูกันนะคะ การที่เรานะคะโกกในแกนนะคะ แกนจะเสียหรือเปล่านะคะ เวลาเราทำงานเสร็จเรียบร้อยแล้วใช้ผ้าขนหนูสะอาดเช็ดให้แห้งทันทีนะคะ หรือพี่ๆช่างคนไหนกลัวแกนเสียนะคะ สามารถใช้กิ๊บล็อกลอนนะคะ โกกในกิ๊บล็อกลอนได้เลยนะคะ ก็จะได้ลอนเด้งๆแบบนี้เลยค่ะ วิธีสังเกตง่ายๆนะคะ ถ้าลงน้ำยาโกกแล้วได้ลอนเด้งๆแปลว่าได้ลอนค่ะ แต่เมื่อไหร่ที่ลงน้ำยาโกกแล้วผมคลายเป็นผมตรงนะคะ แปลว่าไม่ได้ลอนนะคะสระผมเรียบร้อยนะคะ ฉีดสเปรย์ป้องกันความร้อนแล้วเป่าแห้งเลยค่ะ เพื่อนๆสังเกตว่าผมเส้นเล็กมากนะคะ เส้นเล็กและบางจนเห็นหนังศีรษะเลยนะคะ วิธีการดัดให้ได้ลอนเยอะๆก็สามารถเพิ่มเนื้อผมนะคะ ให้กับลูกค้าได้ 300% เลยค่ะ แล้วทรงนี้เป็นทรงที่ดูแลง่ายมากๆค่ะ แค่ใส่ argan oil จับลอนขยำขยำแล้วสามารถปล่อยให้แห้งเองได้เลยนะคะ หรือจะใช้วิธีการเป่าก็ได้ค่ะทุกคน น้ำยายืดได้ดัดได้ของ3บวกและเชฟวี่นะคะ สามารถสระผมได้เลยทันทีหลังทำกลิ่นหอมไม่เหม็นเคมีมัดได้ติดกิ๊บได้เลยนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะยืดโคนดัดปลายวอลลุ่มผมบางเส้นเล็กนะคะ ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะคะ เดี๋ยวมีเทคนิคอะไรดีๆ เดี๋ยวมานำเสนออีกค่ะ